ข่าวสารจากทีมข่าวสวทอุดรธานีครับจะพาไปตะลุยท่องเที่ยวอีสานใต้บุกชิมทุเรียนภูเขาไฟของแท้พิสูจน์อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษโดยนายธนวัฒนาธัญพิษอดีตเกษตรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางวราพรอิ่มแสงจันทร์อดีตเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีนายอภิชาติชุมนุมณีผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุดรธานีก็ได้นำคณะท่องเที่ยวไปจังหวัดศรีสะเกษครับเพื่อชมการบริหารการจัดการสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ไร่ตองซับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดอุดรธานีของนายเอกชัยทองอบผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรมวิทยาคมและเจ้าของไร่ตองซับก็มีนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมเยี่ยมชมและสอบถามปัญหาอุปสรรคของชาวสวนทุเรียนเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาผลผลิตร่วมกันระหว่างชาวสวนและหน่วยงานภาครัฐรักษามาตรฐานผลไม้ GI ประจำจังหวัดที่มีอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นคือเปลือกบางเนื้อนุ่มไม่ติดมือพูสวยงามรสชาติดีกรอบนอกนุ่มในกลิ่นฉุนน้อยซึ่งจะนำไปสู่วิธีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรและชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดต่อไป
รวมทั้งการเอาใจใส่ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับทำให้ทุเรียนภูเขาไฟของเราเนี่ยมีรสชาติแตกต่างนะครับตั้งแต่ว่าเปลือกบางนะคะแล้วก็ ตัวเนื้อเขาเนี่ยก็จะมีความเนียนกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็ ไร้เส้นใยนะฮะแล้วก็กลิ่นเนี่ยสำคัญก็คือกลิ่นไม่ฉุน
จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำคณะทัวร์จากจังหวัดอุดรธานีไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่ามหาเจดีย์แก้วหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดลานขวดตั้งอยู่ที่บ้านดอนตำบลโนนสูงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก่อนนำเที่ยวชมงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟและนวัตกรรม 2020 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม 2563 ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษและกิจกรรมต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็มีคณะทัวร์จากหอการค้าจังหวัดอุดรธานีร่วมกิจกรรมด้วยนอกจากนี้ครับในวันที่ 2 ของการท่องเที่ยวแดนดอกลำดวนช่วงเช้าตรู่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรพระนัดพิเศษเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมใส่บาตรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสมาเยือนเมืองศรีสะเกษณ ลานโคปุระเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษก่อนส่งท้ายท่องเที่ยวด้วยการนำคณะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และชมความสวยงามของถ้ำนาคาธิบดีที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามบ้านสิมตำบลโคกจานพร้อมแวะชมประวัติศาสตร์วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
อยากจะเชิญชวนท่านได้มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของพวกเราด้วยความมหัศจรรย์ของผลไม้ธรรมชาติผาหมออีแดงปู่แอ่งอารยธรรมของโบราณเพราะว่าเราติดกับประเทศกัมพูชาห่างนครวัดนครธมแค่100 กว่ากิโลนะครับทำให้พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเราจะมีปราสาทมี เทวาลัยอะไรต่างๆของอารยธรรมขอมนี่อยู่หลายแห่งก็เทียบได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นพุกามของ ปราสาทขอมในประเทศไทยก็คือที่ศรีสะเกษนะครับนอกจากนั้นเรื่องของวัฒนธรรมสี่ชนเผ่าก็คือลาวเขมรสวยเยอในแต่ละพื้นที่ก็มีอัตลักษณ์แตกต่างกัน นั้นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็เอาเป็นว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษครับ
และนี่ก็คือข่าวสารจากทีมข่าวสวทอุดรธานีในประเด็นการท่องเที่ยวอีสานใต้ พาไปชิมทุเรียนภูเขาไฟของแท้ครับ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปพิสูจน์วัฒกรรมเด็ดของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ กับคำว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษผมชัดชัยเคนสุวรรณทีมข่าวสวทอุดรธานีรายงาน